เอาละครับผม สวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมจะมาทำอ่าแมลงตัวใหม่ให้มันกลายเป็นสามดาวนะจ๊ะเอออ่ะตอนนี้เราเก็บมาครบสี่ตัวแล้วเราก็มีหน้าที่แค่ฟิวชั่นมันเดี๋ยวเราฟิวชั่นให้มันเป็นสองดาวหนึ่งดาวไปสองดาวนี่ผมมั่นใจยังไงก็ไม่แตกครับผมนี่เห็นไหมง่ายๆแต่สองดาวไปสามดาวน่าจะต้องน่าจะต้องใช้เพชรช่วยนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่อยาก ผมผมไม่อยากฟิวชั่นบ่อยๆสองดาวปึ๊บติดอยู่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ แม่จะเอาอะไรมาแตกเราเออนี่ตอนนี้ผมจะต้องใช้เพชรเข้าช่วยนะครับให้มันเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ใช้นี่โอกาสแค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เสี่ยงมากๆเลยนะแต่ว่ามันจำเป็นไม่ต้องใช้เพชรมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับกิจกรรมมันเหลืออีกหลายวันเราเก็บไปเรื่อยๆก่อนก็ได้แต่ผมขี้เกียจไงผมก็ใช้เพชรไปเลยฮะแก้ปัญหาเอ้ยแต่ว่าเรายังไม่ดู skin เอ้ามาเดี๋ยวเรามาแก้มือกันใหม่ก่อนโอ้โหบวกอันนี้คืออีกวันหนึ่งนะอีกวันหนึ่งเลยจากจากเมื่อกี้เนี่ยจากที่ตัดมาเมื่อกี้แล้วก็ผมก็จะทำการใช้เพชรเนี่ยซื้อไข่แล้วกันนะเพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจเก็บแต้มอ่ะกว่าจะกว่ามันจะทำได้สามกว่ามันจะเก็บได้ตัวหนึ่งอ่ะมันมันนานนะถ้าไม่มีไข่อ่ะนะเออก็เลยอ่ะซื้อไข่เลยแล้วกันโคตรเซ็งเลยโอกาสโอ้โหแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ fail เฉยเลยอะไรวะเนี่ยโคตร <laughs> ดวงโคตรไม่ดีอ่ะเซ็งมากเลยเอออ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มดเก็บไข่กันแล้วก็เอ่อพอได้แมลงมาสองตัวแล้วเนี่ยเราก็จะเอามันมาทำเป็นสองดาวแล้วก็ขึ้นเป็นสามดาวอีกทีนึงคอยดูดิว่าจะได้ไหมโอ้โหแตกเฉยเลยนะเมื่อวานเนี่ยโคตรเซ็งถ้ามันถ้าวันนี้แตกอีกก็น่าจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะเนาะเพราะว่าเออเขาเรียกว่าอะไรไข่อันนึงอ่ะมันจะอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมแต่วันหนึ่งมันจะเรียกได้สองตัวเออถ้าวันนี้แตกอีกเฟลอีกอ่ะพรุ่งนี้เราก็จะมีโอกาสแก้ตัวอีกทีนึงแต่ไม่อยากเฟลแล้วอ่ะอุตส่าห์ใช้เพชรไปตั้งสองร้อยกว่าเพชรเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสก็ยังเฟลอ่ะมันมันจะซวยอะไรขนาดนั้นวะคนเรา <laughs> โอเคเดี๋ยวให้มดเราเก็บให้เต็มก่อนแล้วเราเก็บสองตัวแล้วมาผสมกันเลยแล้วกันนะไปอ่ะมาตอนนี้เราก็เก็บมาครบสองตัวแล้วตัวหนึ่งดาวนะเฮ้ยทำไมต้องดวงซวยขนาดนี้วะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแตกนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ มา แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะวัดไหมเอาจริงเราจะวัดไหมเรามีโอกาสได้อีกครั้งหนึ่งนะ พรุ่งนี้เราจะมาเก็บได้อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเรามีไข่ไง เราจะวัดไหมแบบไม่ต้องใช้เพชรไหม ใช้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้ามันเฟลพรุ่งนี้เรามีโอกาสรอบหนึ่งเราก็ค่อยมา เอ่อ ใช้เพชรพรุ่งนี้เออผมว่าอย่างนั้นดีกว่า วันนี้เราวัดใจไปเลยไป ไปฮะ ไปฮะ โอ้ย โอกาสติดครึ่งเดียวดันติดเว้ย โอ้โห เอาแล้ว ผมว่า เอาไปเล่นดีกว่า เอาไปเล่นดีกว่า ไปฮะลุยเลยฮะโอ้โหติดเฉยแล้วที่อย่างเงี้ยติดเฉยเนาะ ไม่รู้จะทดสอบมันยังไงเพราะมันล่องหนได้มันมันต้องชนะแมลง แมลงตัวเดิมเราอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันล่องหนแล้วมันกัดได้ไงประเด็นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะทดสอบมันด้วยวิธีไหนดีอ่ะ นึกออกไหม แบบเรารู้อยู่แล้วว่ามันชนะแน่นอนอ่ะเฮ้ยทำไม skin นี้เท่จังเลยอ่ะ skin อะไรวะ นี่ skin เท่ว่ะ skin ใหม่เหรอ เฮ้ยอันนี้มัน เดี๋ยวนะ โห โห ทำไมเขาต้นไม้เยอะจังอะ เข้าไงวะเนี่ยผมลืมวิธีเล่นหมดแล้วเนี่ย ยังไงดีวะ <laughs> ผมลืมวิธีเล่น สตันก่อนสตันก่อน เออ เรียกมดมา โอ้ไอตัวนี้โดนไม่โดนว่ะไอตัวนี้ไม่โดนสตัน ยิงต้นไม้ก่อน เอาตายผมตายว่ะ เฮ้ยแล้วมันได้โหสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองอะ แย่แล้ว เอาไงดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำจัดต้นไม้ให้ได้ก่อนโอ้โห ไม่ได้ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วยอมดีกว่าผมเขาเก่งไปอ่ะเขาเก่งไปอ่ะ แต่ยังไม่เห็นความสามารถของไอ้แมลงเห็นไหมมันยังไม่ตายเลยตัวอื่นตายหมดแล้วเพราะว่ามันล่องหนได้มันโกงตรงที่มันล่องหนได้ครับผม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลงอีกรอบนึงแล้วกันสักสองสามรอบเนาะสองรอบสักสองรอบสามรอบเนาะ อ่ะมดครบแล้วขอลงอีกรอบนึง เออ พอไม่ใช้เพชรแล้วดันติดกะว่าจะวัดดวงอ่ะผมไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังเลยนะว่ามันจะติดผมกะว่าเออยังไงเดี๋ยวเราได้เรามีโอกาสอีกรอบนึงพรุ่งนี้เรามาเก็บอีกก็ค่อย ค่อยทำก็ได้ค่อยใช้เพชรก็ได้แต่ดันติดว่ะแล้วผมเติมเพชรรอไปแล้วด้วยนะไม่น่าเลยว่ะ <laughs> ไม่น่าเติมเพชรไว้เลยอ่ะต้องร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเสียตังค์เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเพชรเราก็เก็บไว้ใช้กับกิจกรรมอื่นผมยังไม่ได้ดู skin ของกิจกรรมนี้เลยนะว่ามันเป็น skin อะไรอ่ะ มันน่าจะมีจิต skin ใหม่ใช่ไหม มันน่าจะต้องมีแหละ stun โดนไหมอ่ะโดน โดนอย่างเงี้ยเก็บดิ โอ้กระตุกกระตุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้วไอ้นี่ ด้วงทะลึ่งจะเดินมาหามดเรานั่นนั่นนั่นมันเดินมาอีกแล้วฮะ มันเดินมาอีกแล้วแต่เราหลบทันเว้ย เฮ้ยแมงตดเขาหรือเปล่าน่ะแมงตดเขาหรือแมงตดเราอะ แมงตดเขาหรือแมงตดเราอะ ของเขาป่ะของเขาดิ เฮ้ยเราสตันไม่โดนเหรอ ปึ๊บแมลงล่องหนเราอยู่ไหนอะ มันตายยัง แมลงล่องหนเราน่าจะโดนกินไปแล้วหรือเปล่า โดนกินไปแล้วหรือเปล่า แล้วทำไมไอ้อ๋อนี่ไงนี่ไงมันสู้กับไอ้นี่อยู่ สู้กับไอ้ตัวนี้อยู่แมงตด เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเมื่อกี้บินไปไหนแล้ว โอ้โหมันบินสู้กันเรากัดไม่ได้อะเราต้อง เฮ้ยแต่ละแต่ว่าเรามีสองตัวลุมว่ะ ไปฮะลุยต่อฮะ เนี่ยแมลงล่องหนมันมันโกงนะผม ถ้าเป็นไปได้อะทำมาเล่นสักสองสามตัวนะ เอาจริงนะ อุ้ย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  ถ้าเป็นไปได้ทำมาเล่นสักสองสามตัวผมว่าโคตรโกงอ่ะจะเป็นทีมที่โคตรโหดอ่ะเออ แต่ว่าก็เปลืองตังค์อ่ะ ทำมาสักสามตัว สี่ตัวเลยก็ได้ <laughs> เอามาแทนพวกแมลงที่เป็น แมลงโจมตีทั้งหมดเลยอ่ะ ผมว่าโอเคมากเลย เฮ้ย เฮ้ยเดินเข้ามาสิเออกว่าจะเดินเข้ามา โอ้โหมันเหลือมด ไม่ชนะว่ะ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มดเหลือเยอะ สิบวิทันไหมเนี่ยไม่ทันหรอกออกเลยดีกว่า อ่ะมดเราตายไปตัวเดียวเองอ่ะเดี๋ยวขอดู skin หน่อยสิ skin กิจกรรมใหม่ นี่เหรอ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย อ๋อไข่ Easter egg ก็เป็นไข่ แล้วอันนี้อ่ะด้วงเหรอเป็นด้วงเหรอเป็นด้วงทำไมอันนี้แครอท นึกว่านึกว่าเห็บ <laughs> ยังกับเห็บ แครอท ผมเห็นเมื่อกี้ไอ้จิตมัน skin อะไรวะ skin ที่มันมีสองสีอ่ะ ได้เป็น skin limited ของกิจกรรมอื่นอ่ะเฮ้ย อันนี้เท่มาก นี่ปะ skin เมื่อกี้ปะ อ๋อเนี่ยเขามี skin ใหม่มาเยอะเลยเราไม่ได้อัปเดตนานอ่ะ อุ้ย อันนี้ผมมี โหกบ เปลี่ยน skin ดีกว่าใส่อันเดิมมานานแล้วเบื่อแล้ว ใส่เป็นตัวไหนดีนะ skin ใหม่ๆมีแต่เท่มากนะดูแฟนตาซีมากเลยอะ ดูเป็น skin ดูเป็น skin ที่พอจะเสียตังค์ซื้ออะ <laughs> แต่ skin เก่าๆอะไรก็ไม่รู้ ก็เป็นมดอะแค่แบบว่าใส่ลายให้มันอะ อ้าวทำไมไม่เปลี่ยน skin วะ แล้วกดเปลี่ยน skin แล้วนี่ อ๋อแล้วกด cancel เมื่อกี้เราต้องกด confirm ไหนอะ skin ลายไฟของผมเมื่อกี้ไปไหนแล้ว นี่ไง นี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิดีโอนี้มาทำโอ้โหวันนี้ใช้เวลาสองวันเลยนะในการทำเพราะว่ารอบแรกเราทำ fail พอรอบสองอะไม่ใช่เพชรวัดดวง ติดเฉยเลยเออ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ channel เราสนี้ไปละบ๊ายบาย